างๆเนี่ยนะครับ นะฮะ เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของคุณเสกโลโซคือคุณเสกโลโซเนี่ย นะเขามีทนายความอยู่แล้วเขาก็สู้คดีกันมาหลายปี นะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกตั้งแต่ปี5960เรื่อยมาจน นะมีการขออนุญาต ฎีกาในปี64แล้วก็ดึงคดีมาจนถึงปี68เขามีทนายความดำเนินการอยู่แล้วแต่ว่าผมมีส่วนร่วม ในคดีคุณเสกเนี่ยก็คือตอนสุดท้าย นะครับคุณการก็ติดต่อมาก็ให้ช่วยทำคำร้องอีกสักฉบับ นะครับนะเขียนไปถึงศาลยาวเหยียดเลยปัญหาในครอบครัวการเจ็บป่วยไบโพล่าโรคนั้นโรคนี้อะไรต่างเพราะคุณเสกเนี่ย แกป่วย นะครับช่วงที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์นะถ้าจำไม่ผิดไปจับเนี่ย นะตอนที่แก กำลังป่วยเนี่ยนะครับแล้วก็ไลฟ์สดข้ามวันข้ามคืนถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะด่าคุณทักษิณเยอะแยะเลย นะครับนะ ไลฟ์สดข้ามวันข้ามคืนเพราะว่าแกมีอาการป่วย นะครับนะผมก็เขียนคำร้องเข้าไปฉบับสุดท้าย นะครับช่วยคุณเศรษฐ์แต่งตั้งทนายเข้าไป นะครับเพื่อจะให้ลดโทษอะไรต่างๆนะฮะแต่คราวนี้ปรากฏว่า นะครับคุณเสกเนี่ยที่แกต้องติดคุกเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับไม่ลงรายละเอียดแกมีหลายคดีอันดับแรก นะครับคดีความแกเยอะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ใครถ้ามีคดีความเยอะๆเนี่ยนะมันจะมีโอกาสติดคุกเพราะเหมือนเรากระทำความผิดติดนิสัย นะกระทำความผิดติดนิสัยนะฮะ นะกระทำความผิดซ้ำไม่สำนึกอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นใครที่มีคดีเยอะๆนี่ก็ต้องระวังอันนี้ฝากไว้นะครับก็เรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบเอาเสียงหายแล้วครับเอาเสียงหายกันนะเอา มันนะเสียงหายนะต้องคอยดูนะ อ๋อนะอันอื่นเสียงหายไหม ไม่รู้อะไรของแม่งเลยนะดียังครับ เดี๋ยวคอยดูนะฮะเดี๋ยวต้องคอยดูว่าเสียงหายหรือเปล่านะครับเสียงหายบอกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพอเรามีคดีเยอะๆเนี่ยเหมือนคุณเสกเนี่ยมันก็มีโอกาสติดคุกศาลก็มองว่าเป็นความผิดติดนิสัย นะครับนะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเพราะฉะนั้นอย่ามีคดีเยอะคดีเดียวก็พอแล้ว นะครับยิ่งอยู่ระหว่างการรอการลงโทษกำหนดโทษเช่นนะภายใน1ปีห้ามกระทำความผิดเราก็อย่าไปกระทำความผิดอันนี้ก็ฝากไว้นะครับอันที่สองพอมีหลายคดีปุ๊บมันก็ต้องมีการนับโทษต่อ นะครับนับโทษต่อก็เช่นว่าคดีแรก6เดือนนะก็ต้องมาเริ่มนับคดีหลังอีก1ปีก็เป็นปี6เดือนคดีต่อมาอีก6เดือนก็ต้องนับต่อกันไปต่อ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 กันไปเลี้ยงคิวกันไปมันก็ทำให้คดีมันเยอะ โทษมันเยอะก็เลยกลายเป็น2ปี10 2ปีอะไรอ่ะ24 เดือนอะไรอะไรผมจำไม่ได้ตัวเลขนะครับอันต่อมาคดีเดิมๆบางคดีเขารอการลงโทษไว้ เช่นคดีนี้ทำผิดครั้งแรกเอารอการลงโทษไว้พอรอปุ๊บพอคดีหลังๆคดีหลังศาลจำคุก นะครับพอจำคดีสุดท้ายจำคุกก็ต้องไปเอาคดีเดิมๆเอามาบวกเข้าไป นะสมมติคดีหลังจำคุก1ปีคดีก่อนรอไว้6เดือนก็เอา6เดือนมาบวกเข้าไป ทั้งบวกทั้งอะไร คดีเนี้ยมันมีทั้งบวกโทษแล้วก็นับโทษต่อ คดีแม่งเลยเยอะแยะบานเบอะไปเลย นะครับนะบานเบอะไปเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้ บางคนก็ไปหมิ่นประมาทเขารอการลงโทษรอการลงโทษคดีสุดท้ายจำคุกเอาไอ้ ทุกคดีที่รอเนี่ย ทุกคดีที่รอเนี่ยนะ เอามารวม เอามาบวกกับคดีสุดท้ายคดีสุดท้ายจำคุก1 ปีไอ้นี่รอ6 เดือน6 เดือนเอา6 เดือน6 เดือนมารวมกับไอ้คดี1 ปีโทษก็เลยเยอะ นะครับนะแล้วก็ นะคดีนี้ทนายความเขาก็ยื่น ขออนุญาตฎีกามันคดีมันต้องห้ามศาลไม่อนุญาต นะครับพอศาลไม่อนุญาตเขาก็ยื่นคำร้องอุทธรณ์คำสั่งกลับไปอีก แทนที่ต้องติดคุกตั้งแต่ปี64ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันก็เลยยื้อมาอีก 3-4 ปีกว่าจะเลื่อนคดีไปเลื่อนคดีมาอยู่นอกคุกมา4 ปี สุดท้ายมันก็หนีกรรมไม่พ้นเสกโลโซก็เลยต้องเข้าเรือนจำมินบุรีแต่ได้ข่าวว่าเขาน่าจะย้ายกลับไปอยู่บ้านเขา กำลังทำเรื่องย้ายนะครับหลังจากเข้าคุกรู้สึกจะเป็นจังหวัดชัยนาทยังไง นะเท่าที่ผมเคยคุยกับครอบครัวเขานะครับ ก็เป็นกำลังใจคุณเสกนะครับติดคุกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกแล้วอยู่ในคุกก็ไปร้องเพลงให้ผู้คุมนักโทษฟัง นะ คุณเสกเนี่ยถือเป็นปรมาจารย์ ด้านดนตรี นะครับด้านศิลปินแบบระดับอัจฉริยะเป็นคนเก่งเพลงเขานี่ระดับตำนานทั้งนั้น นะครับ ที่สำนักงานก็ยังทำคดีให้กับครอบครัวคุณเสกอยู่นะครับก็คดีของคุณการ นะครับ ก็เมียคุณเสกคุณการก็เป็นลูกความประจำที่สำนักงานนะทุกวันนี้ก็มีฟ้องคนดังๆเยอะแยะมากมาย ฟ้องคุณบิ๊กฟ้องคนนั้นคนนี้อะไรหลายคดีคือ สำนักงานทนายเดชาก็เป็นสำนักงานที่ทำคดีให้กับครอบครัวเสกโลโซ นะครับหลายๆคนอาจจะไม่ทราบ นะผมกับน้องการนี่สนิทกันมานาน น้องการก็เป็น FC พี่เดแกมาดูทุกคลิป นะครับนะน้องการนะ ก็มีคดีฟ้องร้องที่นี่เยอะ คดีเกี่ยวกับเรื่องศิลปินเกี่ยวกับการเดินคิวเดินอะไรต่างๆ นะครับนะเรื่องศิลปินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าผมก็ยังทำงานให้ครอบครัวเสกโลโซอยู่ก็ว่ากันไป ก็ นะก็อย่าไปทำผิดอะไรเยอะ ทำผิดเยอะๆถึงแม้จะรอลงโทษต่อไปก็อาจจะมีการบวกโทษมีการนับโทษต่อเราก็ไม่รอด นะก็เป็นบทเรียนของศิลปินนะครับว่าเรื่องการประพฤติตนพระคุณเสกนี่ก็โดนหลายอย่างทั้งเสพยาเสพติดอาวุธปืนทำร้ายร่างกายโอ้หลายอย่าง นะแกก็มีความเครียดมีโรคประจำตัวอะไรต่ออะไรหลายอย่างก็ นะครับสงสารแกนะตอนที่ผมเขียนคำร้องอะไรต่างๆนี้ผมก็เห็นสิ่งที่เขาระบายไปในคำร้องนั่นก็แกมีปัญหาครอบครัวปัญหาลูกเมีย ปัญหาชีวิตอะไรโอ้เยอะ นะเราเห็นคนดังๆอย่างเสกโลโซนี่เป็นระดับซุปเปอร์สตาร์คิดว่าชีวิตจะมีความสุขไม่ใช่ครับ นะชีวิตบางทีก็มีความทุกข์นะเราเห็นคนเด่นคนดังพระเอกนางเอกเราคิดว่าเขามีความสุขเห็นพี่เสกเนี่ยคิดว่าใจสั่งมาตอนนี้ก็ศาลสั่งมา จากใจสั่งมาตอนนี้ศาลสั่งมาก็ให้ติดคุกอะไรเงี้ยชีวิตคนเรามันดูข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้นะต้องดูข้างหลังโดยเฉพาะชีวิตครอบครัว มีความสุขมีตำแหน่งมีหน้าที่ แต่บางทีชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขก็เยอะ ล่าสุดนี่เห็นมีดาราคนดังอะไรผู้หญิงอ่ะคนหนึ่งอ่ะน้องพลอยหรือน้องอะไรเห็นนะเห็นว่ามีการโพสต์ถึงเรื่องอดีตแฟนเก่าก็เป็นศิลปินอะไรแรปเลิฟอะไร ใช้ถ้อยคำหยาบคายอะไรเยอะแยะมากมายก็ไม่อยากจะไปอะไรเยอะ